สระขุดลงไปประมาณ 3 เมตรนะครับ ล่างนี่ก็สิเป็นปลาทั่วไปครับ นี่ปลาค่อ ปลาดุก ปลาตะเพียนปล่อยรวมกันหมดเลยครับ ไปพี่น้อง จับปลามาแล้วก็สิไปล้างโตล้างแข้งล้างขาครับ นี่แหละสระหน่วยนี่แหละที่เขามาขุดให้ฟรีนะครับ เป็นสระโครงการนะครับ เติมแต่ค่าน้ำมันให้ 2,500 แล้วก็ขุดสระในประมาณเกือบไร่หนึ่งแหละครับ มาเบิ่งใกล้ๆ ตอนนี้เปิดน้ำโซลาร์เซลล์ใส่มันเริ่มเต็มถัง เอ้ย เต็มถังพอนะ เต็มสระแล้วครับผม ข้างๆ สังเกตมั้งครับ ที่ปลูกกล้วยนะครับผม ปลูกกล้วย ปลูกบักพร้าวนะครับ แล้วก็มีตะไคร้นะครับ นำข้าง เพื่อกันดินทลาย กันดินล่มนะครับ อ่ะ ล้างโตล้างตนกันบัดนี้ ล้างตนล้างโต ปลาก็ได้ซ้ำมาละ ซ้ำที่เห็นนั่นแหละ โอ้ ขออนุญาตถอดเสื้อเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่อยากไปเห็นดอก เดี๋ยวเห็นพุง
นะ ไม่ต้องขยับ
ป้าเจ๋งไหมวะ
กระโดด ต้องขยับมา มันลึก ลึก
เอาลึกไหมตรงนู้นน่ะ
เออ ลึก ลึก น้ำกระเซ็นประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เพราะว่าสระขุดลงไปประมาณ 3 เมตรนะครับ 3 เมตรลึกลงไปครับ ข้างล่างนี่ก็สิเป็นปลาทั่วไปครับ นี่ปลาค่อ ปลาดุก ปลาตะเพียนปล่อยรวมกันหมดเลยครับ นี่แหละ อยากกินยามใดกะเฮากะมาหาหว่านแหกินนะครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ มีสระ มีน้ำ มีปลา เฮากะอยู่ได้แล้วนะครับพี่น้อง ไปขามาทั้งคุณก่อน
พ่อสู้ๆ เฮ้ย พ่อไปแล้ว พ่อไปแล้ว
อ่า
พ่อสนุกไหม